สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้าน ปลานิลอบเกลือนะครับ
อ๋อปลานิลอบเกลือนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พ่อค้าแนะนำนะครับว่าขายอะไรบ้างครับ
ปลานิลอบเกลือครับปลาเผาอันเดียวกันครับ
อ๋อปลาเผากับปลานิลอบเกลืออันเดียวกันนะครับ
ครับผม
ราคาเท่ากันหมดเลยไหมครับ
มีราคา120กับ150 บาทครับ
ใน120ครับ
120คือฝั่งนี้ครับผม
120
อันนี้ฝั่งนี้120ทั้งหมดครับ
ถ้าตัวใหญ่150
ตัวใหญ่จะ 150 บาทครับ
อ๋อตัวใหญ่ 150 บาทนะครับ
คือตัวนี้ครับผม พร้อมผักนะครับเป็นเมี่ยงนะครับ
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
จะสองอย่าง อันนี้เป็นซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ด
อันนี้คือ น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มถั่ว
ครับ น้ำจิ้มถั่ว
ใช่ครับ
แล้วก็มีผักอะไรบ้างครับผักที่แถมครับ
ผักแถมคือ ผักกาดหอม โหระพา ชีฝรั่ง แล้วก็ผักกาดขาว
โอ
ครั้บ จัดเป็นชุดเลยครับ นี่ฮะ
ปลานี่ย่างมาจากที่บ้านหรือว่าย่างที่นี่เลยครับ
ย่างที่นี่เลยครับเตาอยู่ข้างหลัง้
โอ เฮ็ดดูข้างหลังลงย่างจากข้างหลังครับ
ย่างที่นี่ครับใหม่ๆสดๆเลย
ใช้เวลาย่างนานไหมครับ
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง คราวนี้เราขอสั่งชุดเล็กนะครับชุดหนึ่งครับชุด120นะครับ
ครับผมได้ครับ
เอาตัวร้อนๆใหม่ๆเลยนะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับ อันนี้คือน้ำจิ้มมันจะเป็นแบบนี้
เอาปลาตัวหนึ่งค่ะ
จ้า นะครับน้ำจิ้มจะเป็นแบบนี้นะครับ
ช่วงวันธรรมดาขายที่ไหนครับ
ก็ไป พรุ่งนี้ ไปขายที่ เขตประเวศ
อ๋อเขตประเวศนะครับ
ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ขายที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์ขาย
ใช่ขายล็อกเดิมประจำไหมครับ
ล็อกประจำครับผม
อ๋ออันนี้ขายดีตลอดเลยนะครับ
หมดทุกวันครับ
คนย่างไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะครับ
เราเน้นปลาสดใหม่ทุกวัน
ลูกค้าก็มาตลอดเลยนะครับ
ครับ
เอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ครับ
นี่นะครับ
ครับ
ยังร้อนอยู่ครับป๋า
ตัวเล็ก120นะครับ
ครับผม ตัวนี้นะ
ตลาดเทพลีลาขายดีไหมครับ
ดีครับดีครับหมดทุกวันครับ
หมดตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
โอ้ขายดีมากเลยนะครับ
ขายดี
น้ำจิ้มให้กี่อย่างครับ
สองอย่างเลย
ให้2อย่างนะครับ
ครับ นี่จะเป็นขนมจีนนะครับผมที่จะวาง
ชื่อร้านชื่ออะไรครับ
ร้านป๋าสีครับ
ป๋าสีนะครับ
ครับผม
มีสาขาเดียวใช่ไหมครับ
สองสาขาครับ
อีกสาขาหนึ่งขายที่ไหนครับ
ขายที่นู่นวัดอุทัยครับ
ขอวัดดูไทยนะครับ
ใช่ครับ ไม่จะเป็นรวมมิตรครับผม
คราวนี้ให้นามบัตรป๋าเขานะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับผม
ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับ
ครับโอเคนะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับผม
ขายดีๆรวยๆเฮงๆนะครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
เกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับที่เข้ามาคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
โอเคนะครับลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับ ร้านปลานิลอบเกลือป๋าสีนะครับ ลาไปแล้วนะครับตลาดนัดเทพลีลานะครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ